ค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นการทำภงด.1แบบ Export เป็นไฟล์นะคะ จะมีรหัส PTAX1MEX นะคะ เราจะนำรหัสตรงนี้ไปใส่ในช่อง Search Menu นะคะ คือ PTAX1MEX แล้วกด Enter ค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาเปลี่ยนช่วงเดือนนะคะ เป็น 022558 นะคะ วันจ่ายเงินเดือนเป็นวันที่ 18 02 2558 นะคะ หลังจากนั้นกดโอเค โปรแกรมก็จะขึ้นมาบอกเราว่าจัดทำไฟล์ที่ไดรฟ์ C นะคะ Program Files Smartbiz all.win FMPFF PND 1หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำภงด.1แบบ Export เป็นไฟล์นะคะ